สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะ เหมือนเดิมแคสอินทรีระยองสายต้นนะผม วันนี้เหมือนจะมีลมนิดๆนะ แต่ว่า
นิดนะ จะโชคนะ
เราดูวินมาก็มี แต่ว่าวันนี้ไม่มีฝนถือว่าโอเค ดูสังเกตจากผมผมก็ ปลิวแบบสลวยอะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือครับผม
ระวังตกคุ้มนะระวังตกคุ้มนะข้างหลังเป็นลมเป็นขยะ ปลาข้างหลังมันเป็นขยะระวังตกขยะ
น้ำอ่ะ
จากอะไรครับ ไปบอกปากน้ำแคมหมูไม่ได้นะ เก็บจ้า ร้อนอากาศย้าย
ขาวหัวแดงไว้นะกานะ
โอ้โห แฟลชทำงานแล้วครับหมายนี้ เมื่อวานสีชมพูกันดี ปลามีไซส์2 โลกว่า ทำเหลืออย่างนั้นแหละ เอาโดนสองคัน
โอ้
<laughs> ย้ำอีกที มา
พี่มานี่ ไปเลยเดินไปเลย เออทำงานนี่พีเตอร์ ไม่ดีนะ
ปลาโตด้วยเปิดตาตะปูเลยครับ
ผมว่าหลายที่อะ
แต่สเต็ปเร็วครับ ของน้าน่าจะหลับป่ะ
ตีครับผมตีครับ
ตีครับเห็นตัวยัง ตัวใหญ่ไหมครับ
แต่แล้วก็สับเปลี่ยนเป็น80มา
ใช่
แล้ว
ไหนอะพี่ไปนับหนึ่งกันแล้วเหรอ
นับหนึ่งกันแล้ว
เราอย่างนี้นะ จำกันดีๆนะเรานี้นะ
เบกซัส
แล้วไม่ใช่ที่อื่นไม่กัดด้วยนะ กัดเลยไม่ต้องแบบ
เฮ้ย ไรกอเปล่าหน้าดินเลยอ่ะ เจ้าของก็ทำ ผมทำสถิติไว้ไหนตัวที่เขาถ่ายอ่ะ8 โลกว่านะ
Oh my god.
โดนไม่กัดเหรอ ตีใส่ปุ๊บกัดเลย8 โลกว่า ตัว เอกสัตว์
ของผู้ใด
ร้อนเลย
ร้อน
เราไม่กล้าปั่นเลย
กินสูงไหมละกัน
เดี๋ยวสิหยอง
ตัวยังครับ
ตัวอย่าง
ใช่ครับ
หนีไปนั่นแล้วไม่ใช่เหรอ
ขาดตรงกิ๊บนะไม่ต้องหนีบกิ๊บนะ จับเป็นทอดจานเลยนะ
ย้อนเหรอ
มีเชื้อแล้ว
ทอดจานเลย ปลาแว่น
ปลาแว้น
ตำรวจตกกล้องอะ
หมอเล่ทำงานแล้ว
เฮ้ย
แต่ระวังขวดนมมันหลุดนะ
ยี่ห้อพีเจนเลยแบบขวดนมเลย
นี่มีเสียงมีเสียง
บอกแล้ว เกิน500
บอลเล่ก็บอลเล่วะ
เชื่อครับ ไม่อยู่กับที่เลย
เงียบเลย
แว้นนะ เดี๋ยวข้างเลยนะ ฉายา นักกิมตบเด็ก มีลายนะครับทั้งหมด
อือหือ อุ้ยมานับสองแล้วอ่ะ
อย่าย้อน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 
นับหนึ่งกันหมดแล้ว
เฮ้ยหลุดเหรอ โอ้ยย้อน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 
นะ
ย้อนใจหายเลยอ่ะ
โดนมาแล้ว
โอ้ย มันอย่าไปกวนลูก โอ้ย ลูกกระจอก เอาแล้วเหยื่อหายไปไหนล่ะ เอาเหยื่ออยู่นี่ เต็ม โอ้ยลูกกระจอกมัน ตามมากัดของน้าไอ้ตัวนี้ป่ะเนี่ยผิวน้ำเนี่ย ลูกกระจอกเนี่ย นั่นไงนั่นไงโดนแล้ว สองนี่สองนี่
เอ้า
โนด
ย้อนเปล่า
ย้อนย้อนย้อน
ต้องระวังนะ
ใจคอเลยจากหมอเล่อย่างเงี้ยเลยไง สองสองนี่สองนี่บอกแล้วเชื่ออย่างนี้ เชื่ออย่างนี้
หันแล้วหันแล้วหันแล้ว
อ่านแล้วนะ
อืม
อยู่กลางน้ำนะจ๊ะ โอเค เราจะเห็นตัวยังครับ เมียวิ่งไปหาว่าบวกกันป่ะ โอ้ย โอ้ย โดนสามพันเลยนะอย่าหย่อนนะเล่นไปเรื่อยหมุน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 ตลอดหมุนตลอด อย่าหย่อนอย่าหย่อนอย่าหย่อน หลุดไปเลย
มันเกี่ยวหน่อยเดียว
มันเกี่ยวอะไรเดียว ยกไม่ขึ้น
แล้วโดนตบกระบาลนะ
มันสะบัดน้ำใส่หน้ายกไม่ขึ้น 3 โลได้
เฮ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย
เวียนมาตัวอื่นก็ได้นะ
กินอะไรเกี่ยวข้างเหรอ
มันไม่กัดเมื่อไหร่มันเข้าปากไหม
ไม่กัดครับ ไม่เข้าครับเกี่ยวหลังนิดเดียวเอง ผมเอื้อมไปเกี่ยวแล้วเกี่ยวมันเกี่ยวหมิ่นไงมันเกี่ยวไม่ถึง เกี่ยวหมิ่นแล้วพอมันสะบัดไปเลย
เอา จิ้มอะไร ใส่จัดเลย
มันอุ้ย
ใส่จัดเลยนี่ซ้ายซ้าย
เฮ้ยเกี่ยวปลาหลุดได้ไงมา
วันนี้เรามาทำบุญหรือเปล่า ทำบุญตัวเดียวพอแล้วนะการสองตัวพอ
อ๋อ
พอแล้ววันนี้
เกี่ยว สายเกี่ยวจะเกี่ยวกลางตัวไปเกี่ยวหมิ่นอีก
เออเล่นไป มี10อะ
เกี่ยว
ขึ้นมา2 โลเกี่ยวหาง นั่นแหละครับ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้ามีเชื้อ
เกี่ยวหาง
ไม่ได้เกี่ยวแขน
ใหญ่
โฉมเหรอ
แขนจัง
มันแผ่นใหญ่กันนะเอาแล้วพอมาใกล้แผ่นเล็กแล้ว
ขาวจั๊วเลย เนี่ย
ยังไม่เข้าเงี้ยงเลยนะเนี่ย
ติดกาวมาป่ะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแล้วดู
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
โอเค
เมื่อกี้เกี่ยวกลางตัวอย่างนี้เลย พอเกี่ยวปุ๊บแม่งสะบัดหลุดเลย แต่ไม่รู้ขึ้นแรงๆนี่แกจะไปป่ะ ตอนเช้า ขึ้นแรงๆถ้าเกิดแกไปก็แกไปแต่เช้า เก็บครับ
เชี่ยวเลยนะ
น้ำมันเชี่ยวมากเลยนะ
เฮ้ยยิงโดนอ่ะ
เอาโดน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 บอกแล้วเชื้อขนาดนี้ บอกแล้วเชื้อขนาดนี้ โอ้โหตกโชว์เลย
เขามองมาทั้งลำอ่ะ
เชื้อมากลางน้ำเชื้อกลางน้ำ
มาเจอกลางน้ำ
จัดไปเย้เราต้องทำงาน ไม่สนใจมอลลี่มั้งวะ
โอ้เชื้อบานแล้ว เรือไหลเรือไหล
เป็นใช้เหยื่ออะไรนะ
ไม่รู้
เต็มเลยยาวเลย
มาเห็นตัวยัง
เร็ว
มีไซส์ไหม
โอ้ย
เต็ม
ซิเมตเหรอ
อันติเมตสีม่วง ต้องเปลี่ยนเขียวลงแล้ว